สวัสดีค่ะ มาอ่อมหนูนาเด้อพี่น้องจ๋านี่หนูนายายนางซื้อมากะสับแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าพอสับแล้วก็ใส่กระทะแล้วก็โขลกพริกหอมกระเทียมตะไคร้ใบบักกูดเนาะจ้ะพี่น้องค่ะจ๋าข้างใส่ไฟพร้อมสิปรุงแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ทัพพีคนคนโคเล่โคเล่กลิ่นเริ่มมาสีสันก็มาแล้วเนาะพี่น้องจ๋าพู้นน่ะกลิ่นโอ้โหเป็นตาแซ่บคักเนาะจ้ะ คนคนโคเลกที่ขาดบ่ได้ก็คือน้ำล้างครกเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเทลงไปบาดนี้ก็ปรุงใส่น้ำปลาร้าไปสองทัพพีเนาะจ้ะพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็คือชูรสชูใจเนาะจ้ะพี่น้องบาดนี้ก็ใส่บักเขือเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าใส่บักเขือไป แล้วก็อ่า ต้นหอมเนาะจ้ะหัวหอมแดงเฮานั่นจ้ะพี่น้องล่ะขาดบ่ได้ก็บักพริกดอพี่น้องจ๋าใส่ลงไปบาดนี้ก็ คนคนโคเล่โคเล่สีสันเริ่มมามากขึ้นแล้วพี่น้องจ๋าเพิ่มขึ้นล่ะ คนคนโคเล่ให้มันเพราะว่าให้มันสุกเนาะเอาพวกนี้ใส่ก่อนเพราะว่ามันสุกยากแล้วก็ปิดฝาหม้อรอให้มันโฟดอ้าวโฟดแล้วเดือดแล้วสักครู่เปิดโอ้โหฟดปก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 กลิ่นฉุนมากพี่น้องจ๋าหอม แล้วก็ใส่อ่าผักชีลาวใบหอมเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ใบผักไทรเนาะจ้ะพี่น้อง มักกินแบบนี้แล้วก็อ่าผักอีตูไทยบ้านเฮาน่ะจ้ะพี่น้องจ๋ากดกดกดแล้วก็ อ่าคนคนโคเล่โคเล่เนาะจ้ะเพื่อสิให้ผักมันสุกให้มันสลดก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ยบาดนี้กลิ่นมาพร้อมเลยพี่น้องจ๋าหอมทะลุจอหอมทั่วครัวเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ๋า กลิ่นหอมมากเลยพี่น้องสีสันก็มาเอาลองซีมเบิ่งเป็นจั่งใดมันสิขาดขัดสนอีหยังบ่ เอาขาดนัวพี่น้อง เติมน้ำปลาร้าหน่อยหนึ่งว่าซ่านพี่น้องจ๋าแล้วก็คนคนโคเล่เนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้องจ๋า มาเป็นตาแซ่บแท้น้อบาดนี้พู้นเบิ่งติล่ะเบิ่งไกลๆพี่น้องโอ้ยมาเด้อจ้ะพี่น้อง มากินอ่อมหนูนาแซ่บๆกับยายนางเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า
สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ คั่วหนูนา ว่าซ่าพี่น้องจ๋าเทิงคั่วเทิงอ่อมเห็นชาวบ้านเพิ่นบอกว่าอันเดียวกันน่ะพี่น้องก็อันเดียวกันน่ะเนาะพี่น้องตามเพิ่นเว้าอะเนาะจ้ะผักก็มีบักเขือม่วงพี่น้องจ๋าแล้วก็ ผักกาดแตงกวาและถั่วฝักยาวเอามากินกับป่นปลาค่อน้อยปลาค่อน้อยเนาะจ้ะมามาพี่น้องจ๋าหิวข้าวลิ้นรัวแล้วบาดนี้เว้าบ่ถูกเลยพี่น้อง มามามากินนำกันพี่น้องบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะพี่น้อง มากินคั่วหนูนาแซ่บๆกับยายนางเด้อใส่ยอดผักไทรแล้วก็ใส่ผักอีตูไทยพร้อมเด้พี่น้อง หนูน้อยเพิ่นเอามาขายบ่ได้ไปหาเองดอกจ้ะพี่น้องจ๋า อืม อืม ผักก็ว่าแม่นใส่เบิดสวนพี่น้อง <laughs> เพราะว่ามันสิหลายแบ่งเนาะแบ่งไปให้ครอบครัวของแม่ก็แบ่งให้เพื่อนบ้านอีกเนาะจ้ะ แต่ที่สำคัญยายนางก็มักผักอยู่แล้วเนาะพี่น้อง อืม พริกดอกก็ใส่บักหลาย เฮ็ดกินหลายเทื่อแล้วก็ติดใจพี่น้อง อืม น้ำก็นัวขนาดพี่น้อง อืม พริกดอจ้ะพี่น้อง ใส่หลายหลายแต่ว่ากับ บ่กล้ากินเลยเพราะว่า พริกที่ใส่มันก็เผ็ดแล้วมันก็หลายแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> อืม ใส่ผักใส่ว่าสิให้ขมอำลำก็บ่ขมปานใดพี่น้อง เผ็ดจ้ะ พี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ยายนางพาพี่พาน้องกินคั่วหนูหรือว่าอ่อมหนูก็ขอจบไปแต่เพียงแค่นี้เนาะจ้ะขอบคุญขอบคุณพี่น้องหลายๆที่แวะเข้ามาให้กำลังใจก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะค่ะเนาะยายนางก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งๆให้เด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ